ผู้ใดไม่เห็นแตนน่ะ แล้วโลด เบิ่งแนวละหัวมาโลดสาด เอาสิมาทางเบิ่ง เอาไว้มันหนีตามข่อยดิเนาะ เดี๋ยวจะเที่ยงกัน ปิดฝาไว้นั่นน่ะ เออ เอาว่าแต่งุ่มๆ ไปเนี่ย
พ่อใหญ่ ได้แม่เอาใส่ทางไหนบอกเขา เอาใส่ทางไหนบอกเขา
ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง ใกล้สิแล้วแล้ว เอาใส่มันถืกทางเด้อ เอาใส่มันถืกทาง ใกล้สิแล้วแล้ว สู้อีนั่นในโทรทัศน์ก็บ่ได้
เด้อ
บ่ มันเป็นรูปเป็นร่างแล้ววะ